สัตว์ผู้ไม่เคยเกี่ยวข้องกัน หาได้ยาก ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นมารดาโดยกาลนานนี้ ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยความทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ตลอดการท่องเที่ยวที่ยาวนานในสังสารวัฏผู้ไม่เคยเป็นแม่กันเลยเนี่ยไม่ใช่หาได้ง่าย นอกจากนี้พระศาสดาก็ยังตรัสอีกว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นบิดาโดยกาลนานนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นพี่ชายน้องชายโดยกาลนานนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นพี่สาวน้องสาวโดยกาลนานนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นบุตรโดยกาลนานนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ผู้ไม่เคยเป็นธิดาโดยกาลนานนี้ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย กลายเป็นว่าความเกี่ยวข้องกันอาจจะสักชาติใดชาติหนึ่ง อาจจะเคยเกิดเป็นแม่กัน เป็นพ่อกัน เป็นลูก เป็นพี่ชาย เป็นน้องชาย ก็คงมีสักคราวหนึ่งนะ เกิดเป็นอย่างนี้กันมาแล้ว พระศาสดาได้ตรัสเลยว่า ไม่ใช่หาได้ง่าย เราลองนึกดูว่าเราเกิดกันมายาวนานแค่ไหน มีสักคราวหนึ่งได้มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกัน อาจจะเป็นแม่ เป็นพ่อ เป็นพี่ชายน้องชาย เป็นพี่สาวน้องสาว เป็นลูก ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ พระองค์ก็ตรัสในตอนท้ายว่าข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยความทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ถ้าเราดูจากพระสูตรนี้ก็เป็นไปได้ว่าจริงๆเราก็ไม่ควรโกรธใครไม่พอใจใคร เพราะสักชาติหนึ่งก็เคยอนุเคราะห์กันสงเคราะห์กันมา แต่ในบางคราวก็คงได้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็สมควรอย่างยิ่งว่าอย่าปล่อยให้ความไม่พอใจใคร ความโกรธในบุคคลใดก็ตาม มีกับเราเยอะเกินไป เพราะว่าคนที่เราไม่พอใจกันในชาตินี้ ชาติที่ผ่านๆมาก็อาจจะเกี่ยวข้องใกล้ชิดกัน เคยอนุเคราะห์สงเคราะห์กันมาก็เป็นได้อีก หรือในทางตรงกันข้าม ชาตินี้ที่ไม่พอใจกันก็อาจเป็นเพราะชาติที่ผ่านๆมาก็ทะเลาะกันมาก่อน ก็เป็นไปได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยพวกเราก็ได้ทราบว่าพวกเราเองไม่ว่าจะอยู่นี่หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ก็คงเคยเกี่ยวข้องกันมาสักชาติใดชาติหนึ่ง แล้วลองพิจารณาดูว่าหากเรายังต้องมีการเกิดอีกต่อไป เราก็ต้องวนเวียนสวมบทบาทอย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น และคิดดูว่าในชาติที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วเกี่ยวข้องกัน ก็ยังมีนับประมาณไม่ได้ คิดดูว่าคนเป็นร้อยเป็นพันจะสุ่มมาเจอกันในแต่ละครั้งนะคิดว่าต้องความน่าจะเป็นเท่าไหร่ ใครเรียนคณิต ใครเรียนแคลคูลัสมาก็ลองดูสิ พันคนนะความน่าจะเป็นออกมาได้เท่าไหร่ ที่จะได้เจอกัน แล้วคนมากมายมหาศาลขนาดนี้จะต้องเกิดกันอีกสักเท่าไหร่ ถึงได้มาเกี่ยวข้องกัน และนอกจากชาติที่ได้เกี่ยวข้องกัน หากเราทบทวนกันไปเมื่อวันที่ผ่านๆมาก็จะพบว่าเราเองก็เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทั้งโคทั้งกระบือ แพะแกะสุกรหรือไก่ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้แล้วก็ถูกเขาฆ่าตัดคอ เลือดที่ออกมาเหล่านั้น เมื่อเอามารวมกันแล้วก็ยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ อันนี้เฉพาะชาติในเป็นสัตว์เดรัจฉาน เรายังเกิดกันมานานขนาดนี้ จะต้องเกิดอีกกี่เที่ยว จะต้องตายอีกกี่เที่ยว เลือดถึงจะพอเท่ากับน้ำในมหาสมุทร นี่คือการเกิดของเรามหาศาลมาก ในบางคราวเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดเป็นคนดี เราก็เคยเกิดเป็นโจรฆ่าคนมาแล้ว เกิดเป็นโจรข่มขืนก็เป็นมาแล้ว เกิดเป็นโจรปล้นก็เกิดเป็นมาแล้ว เกิดเป็นคนที่อยู่ดีมีสุขมีบริวารคอยรับใช้ ก็เกิดเป็นมาแล้ว เกิดเป็นคนพิกลพิการไม่สมประกอบก็เกิดมาแล้ว และเมื่อเรายังเกิดต่อไป เราก็จะมีการท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ วนเวียนอยู่ในโลกนี้โลกอื่น ที่พระองค์เปรียบอุปมาเหมือนซัดท่อนไม้ขึ้นไปสู่อากาศ หรือโยนท่อนไม้ขึ้นไปบนอากาศ บางคราวก็เอาโคนลงบ้าง บางคราวก็เอาตอนกลางลงบ้าง บางคราวก็เอาตอนปลายลงบ้าง หาความแน่นอนไม่ได้ เหล่าสัตว์ผู้ยังต้องเกิดอีกก็เช่นเดียวกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ก็วนอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ไปได้แค่ที่ไหน ภพเทวดา ภพมนุษย์ เปรต สัตว์เดรัจฉาน และก็สัตว์นรก ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ หลุดออกไปไม่ได้ หาที่สุดจบไม่ได้ จนกว่าจะถึงยุคสมัยนั้นแหละ มีพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะมาตรัสรู้และประกาศธรรม ผู้ที่ได้ยินได้ฟังธรรมและได้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็จึงออกไปพ้นจากสังสารวัฏได้ ไม่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไป ในช่วงท้ายพระสูตร พระองค์ก็จึงย้ำให้พวกเราเห็นว่า พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่าย พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ช่วงนี้ก็ต้องย้ำให้พวกเราได้เห็นโทษของการเกิด ว่าการเกิดมันมีโทษขนาดไหน เราเกิดมาชาติเดียว ชีวิตเราก็มีทั้งสมหวังผิดหวัง ทั้งสุขและทุกข์ ปะปนกันไป พลัดพรากจากของรักของชอบใจมั่ง ได้สมปรารถนามั่ง ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ น้ำตาที่เราร้องไห้เสียใจ เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ตลอดการเกิดที่ยาวนาน พระองค์ตรัสว่ามากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ คิดดูว่าเราต้องร้องไห้ขนาดไหน น้ำตาถึงมากมายขนาดนั้น ดังนั้นพวกเราก็ต้องพิจารณาให้ดี ว่าสมมุติถ้าเราได้เกิดขึ้นมาอีกในชาติถัดไป หากเกิดมาแล้วไม่ได้เจอคำสอนพระพุทธเจ้า เราจะไปทางไหน สุดท้ายเราก็ไม่แคล้ววนเวียนอยู่ในสังสารวัฏต่อไปอีก หาที่สุดจบไม่ได้ นั่นนะปัญหามันอยู่ตรงนั้น พวกเราเองก็ต้องพยายาม ทำความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ ทำความเพียรอย่างไม่ย่อหย่อน ทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไป